สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้ก็ พบกับครูสมพงษ์เพ็งจันทร์อีก นะครับในงานพิมพ์ นะครับวันนี้ เป็นงานพิมพ์ครั้งที่สี่นะครับ มีเรื่องอะไรนั้นนักเรียน ตั้งใจฟังนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูจุดประสงค์หลัก ของการเรียนก่อนนะครับ อันที่หนึ่ง สามารถอธิบายวิธีสร้างสรรค์งานพิมพ์จากเศษวัสดุได้ นะครับ อันที่สองสามารถสร้างงานพิมพ์จากเศษวัสดุได้ และอันที่สาม เห็นความสำคัญของทัศนศิลป์ในชีวิตประจำวันได้นะครับ อันนี้คือจุดประสงค์หลักของการเรียน ต่อไป ภาพพิมพ์จากเศษวัสดุ นะครับอันแรกเรามาดูถึงวัสดุอุปกรณ์ก่อนนะครับเศษวัสดุก็ได้แก่ ไม้ไอศกรีมนะครับก้นขวดเครื่องดื่ม ปากถ้วยไอศกรีมฝาจีบเชือก เป็นต้นนะครับ และยังมีอีกมากมายนะครับที่เป็นเศษวัสดุ ส่วนอันที่สองวิธีการพิมพ์ ใช้สีน้ำหรือสีโปสเตอร์ข้นๆนะครับทาบนแม่พิมพ์แล้วพิมพ์ลงบนกระดาษ นะครับ เช่น เนี่ยถ้วยไอศครีมหรือช้อนตักไอศครีมนะครับ ฝาจีบฝาโซดาฝาเบียร์ฝาน้ำอัดลมก็ได้นะครับ นี่คือเศษวัสดุ ต่อไป ตัวอย่างอุปกรณ์อื่นๆนะครับเช่น ประแจนะครับประแจก็สามารถเป็นแม่พิมพ์ได้ ตัวหนีบเสื้อผ้านะครับหรือว่าลูกกลิ้ง หรือว่าแป้นพิมพ์ที่เขาแกะสลักมาอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูภาพตัวอย่าง งานพิมพ์จากเศษวัสดุ ตัวอย่างแรกนะครับอันนี้ เขาพิมพ์มาจากฝาขวดน้ำนะครับ ฝาขวดน้ำฝา ขวดแบรนด์อะไรก็ได้นะครับที่เป็นฝาขวด ตัวอย่างที่สอง อันนี้ก็เป็นการพิมพ์มาจาก ฝาขวดเช่นเดียวกันนะครับ ตัวอย่างที่สาม เป็นฝาขวดน้ำ อันนี้น่าจะ คิดขึ้นมาเป็นดอกไม้นะครับวงกลมนี่ก็คือขอบของฝาขวดส่วนสีทึบๆก็เป็นบนฝาขวดนะครับที่มีด้านทึบๆ ส่วนตัวอย่างที่ต่อไปก็คือการพิมพ์ภาพจาก เม็ดกระดุมนะครับ เม็ดกระดุม เราสามารถมาแต้มสี นะครับ แล้วก็พิมพ์ลงไปบนกระดาษนะครับ หลายๆสีนะครับ ส่วนใบกิ่งก้านอะไรเราสามารถใช้พู่กันเนี่ยวาดแต่งเติมได้นะครับ ตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ ใช้ คัตเติ้ลบัดนะครับ หรือว่าไม้ปั่นหูนั่นเองนะครับ ที่เราสามารถนำมา ใช้เป็นแม่พิมพ์ได้นะครับ มาดูตัวอย่างตัวต่อไปนะครับ อ่านี่ก็ใช้คัตเติ้ลบัดเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนลำต้นเนี่ยเราสามารถใช้พู่กันเนี่ยวาดได้นะครับ พู่กันวาดได้ หรือก่อนที่จะพิมพ์เนี่ยเราร่างก่อนนะครับ ร่างรูปร่างก่อนวาดเป็นถ้านักเรียนจะพิมพ์เป็นต้นไม้ก็วาดต้นไม้ขึ้นไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ คัตเติ้ลบัดเนี่ย นะครับ จุ่มสีแล้วก็พิมพ์ลงไปนะครับ หลายๆสี ก็จะเกิดเป็น ทรงพุ่มของต้นไม้ขึ้นมาได้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ภาพตัวอย่างตัวนี้ก็คือเขาใช้ สำลีนะครับ ใช้สำลีเป็นแม่พิมพ์นะครับ หรือต่อด้วยคัตเติ้ลบัดนะครับ หรือไม้ปะหนู พิมพ์ลงไป แล้วแต่นักเรียนที่จะคิดสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับ ส่วนอันนี้ก็เช่นกันนะครับ ใช้ คัตเติ้ลบัดเนี่ย จุ่มสีหลายๆสี พิมพ์ลงไป นะครับ ก็จะเกิดเป็นป่าไม้เป็น สวนดอกไม้ขึ้นมาได้นะครับ นี่คือการพิมพ์จากเศษวัสดุ นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้มอบหมายนักเรียนเนี่ยจัดเตรียม วัสดุสำหรับใช้ในการพิมพ์นะครับ ก็คือพวกสำลี มีสำลีมีคัตเติ้ลบัดมีตัวหนีบผ้า นะครับ หรือว่าฝาขวดน้ำอะไรต่างๆนะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนได้มอบหมายไปแล้วสำหรับสัปดาห์นี้เราก็ลงมือปฏิบัติ นะครับนักเรียนจะทำ ตามแบบตัวอย่างที่คุณครูนำให้ดูก็ได้นะครับ ทีนี้กิจกรรมประจำวันนี้ โจทย์นักเรียนต้องเขียนโจทย์ด้วยนะครับว่าการพิมพ์ภาพจากเศษวัสดุนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยพิมพ์มาคนละหนึ่งภาพ นะดังตัวอย่างข้างต้นที่นำมาให้ดูนะครับ เช่น ตัวอย่างอันนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่นักเรียนจะคิดสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับ แต่ต้องมี จากเศษวัสดุนะครับ หรือตัวอย่างอันนี้ก็ได้นะครับ นะและที่สำคัญ ที่สำคัญเลยนะครับเวลานักเรียนพิมพ์ลงไปแล้วเนี่ย ถ้ารูปภาพพิมพ์ที่เราพิมพ์ลงไปไม่ชัดเจนนะครับ นักเรียนอย่าเอาพู่กันลงไประบายซ้ำนะครับ ก็จะทำให้ภาพของเราไม่สวยงามแล้วก็เป็น มันจะเป็นการระบายสีแทนนะครับไม่ได้เป็นการพิมพ์ภาพเพราะฉะนั้นติด แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับห้าม นำสีลงไประบายเพิ่มนะครับ นี่คือ ภาระงานสำหรับสัปดาห์นี้ นะครับก็ให้นักเรียน พิมพ์ภาพ จากเศษวัสดุ โดยเฉพาะ จากสำลีก็ได้จากคัตเติ้ลบัดก็ได้จากฝาขวดน้ำก็ได้ นะครับและแต่นักเรียนที่จะหาได้นะครับ เสร็จแล้วก็ ถ่ายรูป นะครับส่งมา ทางไลน์ของห้องนักเรียนนะครับ แล้วก็เขียนชื่อ ชื่อเลขที่นามสกุล ใต้รูปภาพด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คือชื่อกับเลขที่นี่แหละ นะครับนักเรียนต้องเขียนส่งมาด้วย เวลาถ่ายรูปจะได้ติดชื่อของนักเรียนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ นะครับ วิชาศิลปะก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้นักเรียนส่งงานทุกคนนะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ